สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ เนื่องจากปุ๊กไม่สบายนะคะ ต้องพักรักษาตัว ก็เลยไม่ได้ลงคลิปวิดีโอ ตอนนี้ก็ยังพักรักษาตัวอยู่นะคะ ยังไม่ได้หายค่ะ แต่อาการดีขึ้น ปุ๊กต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่หลังไมค์มาถามไถ่อาการว่าปุ๊กเป็นยังไงบ้าง และปุ๊กก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ปุ๊กไม่ได้ตอบข้อความใครเลย เนื่องจากสภาพจิตใจตอนป่วยนี่ คือไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลยนะคะ สำหรับวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้ว ปุ๊กอาจจะลงวิดีโอนานๆ ปุ๊กอาจจะลงทีนะคะ เนื่องจากปุ๊กยังไม่ได้หายขาด ดีขึ้นแต่ยังไม่หายขาด อาจจะนานๆลงคลิปวิดีโอทีต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาถักดอกพุดนะคะ สีชมพู หรือเพื่อนๆจะถักเป็นสีขาวก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ จะมีที่หนีบผมนะคะ เข็มปุ๊กใช้เป็นเบอร์ 1.5 นะคะ เพื่อนๆสามารถปรับใช้ตามลักษณะไหมพรมที่เพื่อนๆใช้ได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นสีเมจิกเอาไว้เพ้นท์นะคะ จะเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ กรรไกร ลวดปุ๊กใช้เป็นเบอร์ 0.3 นะคะ ฟอลเทปปุ๊กใช้เป็นสีเขียวแล้วก็สีชมพูนะคะ ส่วนไหมพรมนะคะ ปุ๊กจะใช้2ขนาด สีเขียวปุ๊กจะใช้เป็น ไหมพรมอะคริลิกนะคะ DK อะคริลิก ส่วนตัวกีบนะคะ ตัวดอกปุ๊กใช้เป็นไหมพรมสีพายนะคะ ไหมพรมอะคริลิกสีพาย เพื่อนๆจะใช้เป็น อย่างอื่นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาถักตัวดอกกันก่อนนะคะ ถ้ามือปุ๊กสั่นหรือว่ากล้องสั่นต้องขออภัยด้วยนะคะ ปุ๊กยืนถักนะคะ ปุ๊กยืนอัดคลิปวิดีโอเพราะว่าปุ๊กยังนั่งไม่ได้นะคะ นั่งแล้วจะปวด ปุ๊กก็เลยต้องยืนอัดคลิปนะคะ ถ้ามันสั่นหรือยังไงปุ๊กต้องขออภัยด้วยนะคะ ตัวดอกนะคะ1ดอกจะมีทั้งหมด5กลีบนะคะ ขึ้นโซ่8นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 พอถักโซ่ครบ8หลักแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆถัก F นะคะในหลักที่5 แล้วก็ถักทีนะคะไป2หลัก 1 2พอถักทีครบ2หลักนะคะให้เพื่อนๆถัก x นะคะไปทั้งหมด2หลัก 1 2พอถัก x นะคะครบ2หลักให้เพื่อนๆถักโซ่นะคะ4 1 2 3 4ลักษณะนี้นะคะ ใช้ลวดที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็ถัก x นะคะไปทั้งหมด8หลักนะคะ 1 2 3นะคะ 4 5 6 7แล้วก็8นะคะพอถัก x นะคะครบ8หลักให้เราถัก x นะคะ ตรงปลายตรงนี้นะคะ4ครั้งนะคะในหลักเดียวกัน 1 2 3 4นะคะพอถัก x ครบ4หลักเราก็ถัก x นะคะไปอีก8หลักนะคะ 1 2 3 4 5นะคะ 6 7 8นะคะ มือปุ๊กสั่นนะคะปุ๊กรู้เลย ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอถัก X นะคะครบ8หลักแล้วให้เราถัก C นะคะในหลักแรก ให้เราดึงลวดนะคะด้านหนึ่งสั้นด้านหนึ่งยาวนะคะ เวลาประกอบมาเขาจะตรงก้านเขาจะได้ไม่ใหญ่เกิน เสร็จแล้วนะคะถักทั้งหมด5กลีบนะคะลักษณะนี้นะคะ ต่อมาถักใบนะคะสีเขียว ใบนะคะขึ้นโซ่23นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23นะคะ พอถักโซ่ครบ23หลักแล้วให้เราถัก X นะคะ2หลัก1 2ถัก T 2หลักนะคะ1 2พอถัก T ครบ2หลักให้เราถัก F นะคะไปทั้งหมด12หลัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะพอถัก F ครบ12หลักแล้วให้เราถัก T นะคะทั้งหมด4หลัก 1 2 3 4หลักต่อมาถัก X นะคะ หลักต่อมาถัก X โซ่1แล้วก็ถัก X นะคะลงไปในหลักเดิม ถัก X แล้วก็ถัก T นะคะไปทั้งหมด4หลัก 1 2 <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ 3 4นะคะพอถัก T ครบ4หลักแล้วนะคะ เหมือนเดิมถัก F นะคะไปทั้งหมด12หลัก 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ 10 11 12แล้วก็ถัก T นะคะไป2หลัก 1 2แล้วก็ถัก X นะคะ 1 2แล้วก็ถัก C นะคะในหลักแรก อันนี้ไหมขาด แถวที่2นะคะ ขึ้นโซ่1ถัก X นะคะไปทั้งหมด2หลัก 1 2 เสร็จแล้วให้ถัก T นะคะไป2หลัก 1 2 ถัก F 3หลัก 1 2 3 หลักต่อมานะคะ ถัก F 2ครั้งในหลักเดียวกัน 1 2แล้วก็ถัก F ไปทั้งหมด3หลัก 1 2 3 หลักต่อมาถัก F 2ครั้งในหลักเดียวกัน 1 2 แล้วก็ถัก F นะคะไป3หลัก 1 2 3 เสร็จแล้วนะคะ หลักต่อไปให้เราถัก T นะคะ ทั้งหมด4หลัก 1 2 3 4 เสร็จแล้วถัก X นะคะ3หลัก 1 2 3 หลักต่อมาถัก X โซ่1แล้วก็ถัก X นะคะลงไปในหลักเดิม ถัก X 3หลัก 1 2 3 ถัก T 4หลัก 1 2 3 4 ถัก F 3หลัก 1 2 3 หลักต่อมานะคะ ถัก F 2ครั้งในหลักเดียวกัน ถัก F 3 หลัก 1 2 3 นะคะ หลักต่อมาถัก F 2 ครั้งในหลักเดียวกัน ถัก F 3 หลัก 1 2 3 ถัก T 2 หลัก 1 2 แล้วก็ถัก X นะคะ 2 หลัก 1 2 ถัก C ในหลักแรก โซ่ 1 นะคะ ใส่ลวดนะคะ แถวที่ 3 นะคะ ให้เราถัก X นะคะ ธรรมดา แต่ว่าให้ถักลอดห่วงนะคะ ไม่ได้ถักในห่วงอย่างนี้นะคะ 1 2 นะคะ ถักลอดนะคะ ถักใต้ห่วง ลักษณะนี้นะคะ ถักไปจนถึงปลายงานเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราต้องการให้เขาแหลมนะคะ ตรงปลาย ถัก 1x แล้วก็ถัก T นะคะ ลงไปในหลักเดิม โซ่ 1 2 ถัก C นะคะ ในโซ่แรก แล้วก็ถัก X นะคะ สอดเข็มเข้าอย่างนี้นะคะ ดึงออกมา ถัก X แล้วก็ถัก X นะคะ ลงไปในหลักเดิม ฝั่งนี้ก็ถัก X นะคะ จนจบงานเลยนะคะ เดี๋ยววันไหนว่างๆนะคะ ปุ๊กจะมาเล่าว่าปุ๊กเป็นอะไรนะคะ ป่วยไม่สบายเป็นอะไร พอถัก X จนจบนะคะ ถัก C ปิดงานนะคะในหลักแรก จับนะคะ ดึง อย่าให้เขาเบี้ยวนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยใช้เทียนลนนะคะ แล้วก็ใช้ที่หนีบผมหนีบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีประกอบกันนะคะ เดี๋ยวเราใช้เทียนลนก่อนนะคะ ระวังนะคะ เพราะว่าสีเขาเป็นสีอ่อนสีชมพูนะคะ เวลาใช้เทียนลนต้องระวังนะคะ ใบด้วยนะคะ พอใช้เทียนนะคะลนเสร็จแล้ว ใช้ที่หนีบผมนะคะหนีบ ถ้าส่วนไหนเขาเบี้ยวนะคะเราก็จัด พอเราหนีบนะคะ หนีบตามที่เราต้องการแล้วนะคะให้เขาเรียบแล้วนะคะ เหมือนกล้องจะมัวๆนะคะ ให้ใช้ สีนะคะที่เราเตรียมไว้เพ้นเฉพาะตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นดอกสีขาวก็อาจจะใช้สีเหลืองเพ้นนะคะ เพ้นแค่นี้นะคะ เรามาประกอบ เพื่อนๆจะใช้เป็นไหมสีชมพูที่เราใช้ถักตัวดอกก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นด้ายสีขาวสีชมพู หรืออาจจะเป็นสีอื่นก็ได้ เพราะเราต้องใช้ฟอลเทปติดอีกครั้งอยู่แล้วนะคะ จัดให้เขาเท่ากันนะคะ ประกอบนะคะจนครบ5กลีบนะคะ พอประกอบเสร็จเราค่อยมาจัดนะคะ เราก็ใช้ฟอลเทปนะคะ สีชมพู พันก่อนนะคะ เสียงลวดต้องขออภัยด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มาจับตัวกีบ จะลักษณะนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะจับช่อนะคะ จับช่อแบบนี้ ก็ได้นะคะ ฟอลเทปสีเขียวนะคะ จับให้เข้าเสมอกันนะคะ ติดใบนะคะ ใบเพื่อนๆจะติดกี่ใบก็ได้นะคะ อันนี้ปุ๊กตัดลวดสั้นเห็นไหมคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการจะจับช่อนะคะ ให้เหลือลวดยาวๆไว้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ ค่ะยังไงเพื่อนๆครับปุ๊กฝากคลิปวิดีโอไว้นี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดปุ๊กก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าวิดีโอเป็นเบลอๆหรือว่ามือปุ๊กสั่นปุ๊กต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวปุ๊กจะพยายามนะคะ ถ้าร่างกายปุ๊กไหว ปุ๊กจะอัดคลิปลงช่องนะคะ แต่อาจจะไม่ได้บ่อยเหมือนเดิม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหนนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ